สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับการที่เรามีโอกาสนะครับได้เกิดเป็นมนุษย์ชาติหนึ่งเนี่ยผมมองว่าสำคัญนะครับแล้วก็มีประโยชน์นะถ้าเรารู้จักใช้ชีวิตนะครับว่าเมื่อเราได้มีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยเมื่อพบเจออุปสรรคปัญหาเจอเรื่องราวต่างๆนะครับทั้งดีและร้ายเนี่ย ทำให้เราได้ข้อคิดนะทำให้เราได้ฝึกฝนนะพัฒนาจิตใจของเรานะให้เข้มแข็งมากขึ้นนะครับวันนี้จึงมาชวนคุยกันนะครับในคลิปนี้นะ บททดสอบในโลกมนุษย์นะครับ ในเรื่องของกรรม วิบากกรรมนะครับบารมี และเรื่องของมรรคผลนิพพานนะครับ ผมเชื่อว่าคนในโลกนี้นะครับเกิดมานะไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะคงไม่มี นะใครเลยที่ไม่เคยเจอความทุกข์นะไม่เคยเจออุปสรรคปัญหานะครับอาจจะมีอยู่บ้างก็เป็นไปได้นะสำหรับคนที่มีบุญกุศลอันสูงส่งเหลือเกินนะซึ่งผมมองว่าถ้ามีก็คงจะน้อยมากๆนะ คือมนุษย์เราเนี่ยนะตั้งแต่เริ่มแรกเกิดมาเลยนะจนกระทั่งถึงวันที่ลาจากโลกนี้ไป ผมเชื่อว่าเส้นทางชีวิตเนี่ย มันมีทั้งขึ้นทั้งลงนะมันมีทั้งง่ายแล้วก็ยากนะ มันมีช่วงที่บุญให้ผลนะในช่วงที่บาปให้ผลนะมันสลับปนเปกันไปนะครับ บททดสอบในโลกมนุษย์เราเนี่ยก็คือเรื่องของกรรมเรื่องของวิบากนั่นเองนะซึ่งเราหนีไม่พ้นนะครับไม่ว่า เราจะเกิดนะเป็นชนชั้นบนชนชั้นกลางชนชั้นล่างนะจะเป็นคนรวยคนจน นะคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีหรือว่ารูปร่างนะอัปลักษณ์ขี้เหร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายนะไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านฆราวาสหรือนักบวชเนี่ยนะผมก็เชื่อว่า ไม่มีใครหนีกรรมพ้นนะและวิบากกรรมนะซึ่งเป็นผลที่ตามมานะซึ่งแน่นอนครับบางคนบอกเอาตั้งแต่เกิดมาเลยนะยังไม่ได้ทำอะไรมาเลยทำไมมีวิบากกรรมนะผมบอกนั่นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้น ที่เราจะลองถามหานะคำ ตอบว่าจริงๆแล้วอดีตชาติมีหรือไม่นะถ้าไม่มีแล้วอะไรเป็นตัวผลักดันนะครับให้เด็กทารกนะตั้งแต่แรกเกิดมาเลยเนี่ยนะ เกิดมาในครอบครัวที่แตกต่างกันเกิดมามีหน้าตาผิวพรรณมีอวัยวะครบ นะหรือไม่ครบนะแตกต่างกันไปนะเกิดมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงหรืออ่อนแอ นะครับ คือสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องบอกว่าถ้าเราพิจารณาตามหลักแบบพุทธนะครับ ทุกอย่างย่อมมีเหตุที่มาและผลที่ไปเสมอ มันตั้งแต่เด็กแรกเกิดมาเลยนะเข้าไปสู่ในตระกูลไหนครอบครัวไหนเนี่ยมันจึงไม่น่าจะใช่เหตุบังเอิญนะครับมันน่าจะมีที่มาที่ไป ซึ่งนั่นแหละครับคือบททดสอบแรกเลยนะบทแรกเลยนะครับตั้งแต่ เริ่มต้นเคลื่อนเข้าสู่ท้องแม่นะในโลกมนุษย์นะที่จะได้กำเนิดเป็นมนุษย์เนี่ย นั่นคือบททดสอบแรกเลยนะครับของกรรมแล้วก็วิบากกรรมนะครับ และเมื่อเราค่อยๆนะเติบโตขึ้นนะจากวัยทารกนะมาสู่วัยอนุบาลประถม มัธยมนะอุดมศึกษาเข้าสู่วัยทำการงานนะครับแล้วก็เริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวนะบางคนก็เริ่มมีครอบครัวนะเข้าสู่วัยฉกรรจ์ นะเข้าสู่ วัยการทำงานทั้งหลายนะแล้วเข้าสู่วัยชรานะครับ ผมก็เชื่อว่าทุกอย่างที่เราเจอในชีวิตเนี่ยนะเป็นไปตามอำนาจกรรม และวิบากกรรมที่เราทำมา ทั้งอดีตชาตินะครับนะก่อนที่เรามาเกิดเป็นเด็กทารกเนี่ยแล้วก็กรรมปัจจุบันด้วยที่เราทำในชาตินี้ด้วยนะครับ ก็ตามส่งผลให้เรานะได้พบเจอสิ่งต่างๆทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายนะทั้งเรื่องบุญแล้วก็เรื่องบาปนะครับเพราะฉะนั้นชีวิตแต่ละคนเนี่ย คงไม่มีใครที่จะดีตลอดหรือร้ายตลอดนะครับมันก็เป็นบททดสอบชีวิตเราในเรื่องของกรรมแล้วก็วิบากกรรม เพราะฉะนั้นยามที่เราเจอวิบากกรรมนะที่ดีส่วนใหญ่คนก็ชื่นชอบนะครับแต่ยามเจอวิบากกรรมที่ไม่ดีหรือวิบากกรรมทางฝ่ายบาปอกุศลเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกว่าเหนื่อยนะท้อแท้เป็นทุกข์นะครับเป็นความทรมานนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองแบบนี้ก็จะเห็นว่าบททดสอบโลกมนุษย์ก็คือบารมีคือความเข้มแข็งของจิตใจเรานั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปอธิบายให้ฟังว่าคำว่าบารมีคือกำลังใจนะซึ่งมีอยู่10ประการ นะก็มีตั้งแต่ทานบารมีศีลบารมีนะครับมี เนกขัมมะบารมีนะครับมี อธิษฐานบารมีสัจจะบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีนะครับปัญญาบารมีนะครับอุเบกขาบารมี นะเมตตาบารมีอย่างเงี้ยนะเป็นต้นนะครับแต่ว่ามีทั้งหมด10ประการ เพราะฉะนั้นเนี่ยบททดสอบโลกมนุษย์เนี่ย นอกจากเรื่องของกรรมวิบากแล้วก็เรื่องของบารมีนะที่เรามีมากหรือน้อยนะถ้ามีมากก็จะเป็นคนที่เข้มแข็งอดทนนะต่อวิบากกรรมที่ไม่ดีได้มากกว่าคนอื่น แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีบารมีอ่อนบารมีน้อยเวลาเจอวิบากกรรมเล่นงานนะวิบากกรรมฝ่ายบาปเนี่ย ก็รู้สึกว่าท้อแท้ท้อถอยง่ายนั่นเองซึ่งเราก็สามารถแก้ไขได้ด้วยการฝึกบารมีเพิ่มขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าบำเพ็ญบารมี ก็คือทำบารมีให้เต็มขึ้นมานะครับ ส่วนผู้ที่นะครับเมื่อเห็นความทุกข์ความทรมานนะครับกรรมวิบากในโลกมนุษย์แล้วเนี่ยบางคนก็นึกถึงทางพ้นทุกข์ก็เรื่องของทำยังไงถึงเราถึงจะพ้นไปจากความทุกข์นี้ได้นะก็เริ่มมาพบเจอพุทธศาสนา ก็ศึกษาเรื่องของอริยสัจสี่เรื่องของทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคหลายคนก็เริ่มที่จะเจริญอริยมรรคมีองค์8ประการ นะครับก็หวังผลนะโสดาปัตติผลสกิทาคามิผลอนาคามิผลอรหัตผลแล้วก็หวังนิพพานอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกว่าโลกมนุษย์นี่เป็น เขาเรียกว่าสถานที่ที่เหมาะมากนะเรียกว่าเกิดมาเพื่อจะเป็นบททดสอบ นะในการเกิดเป็นมนุษย์ของเราในเรื่องของกรรมเรื่องของวิบากกรรม เรื่องของบารมีในจิตใจเรานะเรื่องของการเจริญ อริยมรรคมีองค์8ประการแล้วก็การที่เราจะบรรลุผลแล้วก็หวังนิพพานนะครับเพราะฉะนั้นโลกมนุษย์นะจึงเป็นสถานที่ที่สำคัญมาก นะสำหรับการเกิดนะครับของจิตวิญญาณแต่ละดวงแต่ละดวงนะเพราะฉะนั้น ใครที่มีโอกาสเกิดนะเป็นมนุษย์และมีโอกาสพบพุทธศาสนานะครับในกาลสมัยนี้ ผมจึงมองว่ามีความสำคัญมากนะเพราะว่าเป็นบททดสอบในด้านจิตใจของเรานะครับเพราะหลายอย่างมันอาจจะไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาของเรา นะบางคนอาจจะมองเห็นรูปร่างหน้าตาผิวพรรณนะฐานะอันนี้เป็นเปลือกอยู่นะแต่ว่า ยังไม่สามารถมองลึกเข้าไปในจิตใจได้นะแต่ในเรื่องของกรรมเรื่องของวิบากกรรมนะซึ่งมันเกิดขึ้นภายในจิตใจก็มี นะครับในเรื่องของมโนกรรมบางคนเนี่ยเปลือกภายนอกดูดีนะครับมีฐานะมีตระกูลหน้าตาดีแต่ความทุกข์ในใจมากเหลือเกินนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นการทดสอบบารมีภายในจิตใจไปด้วยซึ่งก็ไม่สามารถมองเห็นนะครับได้ด้วยตาเปล่านะเรื่องของบารมีความเข้มแข็งภายในจิตใจ หรือความอ่อนแอภายในจิตใจนะครับแล้วก็เรื่องของการเจริญอริยมรรคมีองค์8ประการ นะการค้นหาอริยสัจ4นะครับในมรรคผลนิพพานก็เป็นเรื่องภายในจิตใจเช่นเดียวกันแล้วก็นะเรา บรรดาเทพเทวดาเนี่ยนะถ้าเกิดเขามาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยนะเขาก็หวังเรื่องของมรรคผลนิพพานเนี่ยแหละครับ ซึ่งหาได้ยากนะในเทวโลกนะมากกว่าในโลกมนุษย์นั่นเองนะเพราะฉะนั้น การเกิดเป็นมนุษย์นะของแต่ละท่านนะแต่ละบุคคลนะแต่ละจิตวิญญาณเนี่ยจึงสำคัญนะครับนะที่ท่านมองเห็นสัจธรรมความจริงได้ง่ายนะครับได้ ชัดเจนนะในภพมนุษย์นี่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรียกว่าเป็นบททดสอบในโลกมนุษย์ก็ไม่ผิด นะเพราะว่าท่านเกิดมาด้วยกรรมนะดำเนินไปก็ด้วยกรรมนะด้วยวิบากกรรมนะครับแล้วก็เป็นการสั่งสมบำเพ็ญบารมีภายในจิตใจด้วยนะครับให้เข้มแข็งนะเมื่อบารมี เต็มแล้วเข้มแข็งแล้วเมื่อเจริญอริยมรรคมีองค์8ประการนะเพื่อจะพ้นทุกข์ไป เพื่อจะรู้ความจริงในทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคก็มีโอกาสสูงขึ้นในภพมนุษย์นะครับที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานที่ปัจจุบันนั่นเองนะครับนะจึงมาชวนพูดคุยนะครับให้ฟังกันและให้กำลังใจกันนะครับสำหรับนะคนที่เกิดมาแล้วพบเจอกรรมวิบากที่ไม่ดีนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นบททดสอบที่มานะทำให้เราแต่ละท่านแต่ละคนมาบำเพ็ญบารมีนะแสวงหาอริยสัจสี่เพื่อความก้าวหน้านะครับในมรรคผลนิพพานกันในชาตินี้ในกาลสมัยนี้นะครับเพราะนั้นเมื่อท่านมีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์พระพุทธศาสนาแล้วสำคัญนะครับนะรีบขวนขวายทำความเข้าใจนะเรื่องของชีวิตมนุษย์เรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดนะครับเรื่องของกรรมเรื่องของวิบากกรรมเรื่องของบารมีและเรื่องของมรรคผลนิพพานนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ